ใครนะครับที่เป็นแฟนอนิเมะโคนันนะครับก็เตรียมตัวไว้นะครับณตอนนี้นะครับมีข้อมูลออกมาแล้วว่าอนิเมะนะครับเรื่องต่อไปที่จะ collab กับเกม ROV นะครับนั่นคือโคนันยอดนักสืบนะครับ ก็จะมีมา2 skin นะครับมีของโคนันนะครับแล้วก็จอมโจรคิดนะ นี่นะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นของยอนนะครับตามข้อมูลที่ออกมาล่าสุดนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องรอประกาศอีกทีนะครับ นี่ครับเป็นของยอนนะฮะ skin นี้นะครับก็จะมีนะครับในส่วนของรูปโปขยับได้นะครับแล้วก็ท่าทางล้อเลียนนะครับไม่รู้ว่าจะนำมาหรือเปล่านะครับท่าทางล้อเลียนนี้นะฮะจะวิ่งรอบตัวเป้าหมายนะครับ ดูนะฮะสำรวจแล้วก็วิ่งรอบตัวเป้าหมายที่เราสังหารไป แล้วก็ไปประกาศคิวครับ skin นี้นะครับก็มีปุ่ม skin นะฮะมีของแต่งเยอะมากนะครับ นี่นะครับก็จะมีพวก นี่ครับคลิปนะครับไม่รู้ว่าจะนำเข้ามาด้วยหรือเปล่าครับ เปลี่ยนคลิปนะฮะ นี่นะครับมีคลิปด้วยนะ แล้วก็จะมีของแต่งอื่นๆนะครับอย่างเช่นนะครับในส่วนของ นี่นะครับมีปุ่ม skin นะครับก็คือปุ่มนี้ นี่ครับปุ่ม skin นี่เลยครับ แล้วก็ป้ายต่างๆนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมนะครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม ROV Hero สกินแลนะครับก็ทักมาได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่7นะครับของจริงต้องคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับอย่าลืมนะครับแอดมินต้นที่7นะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็ skill passive นะครับ skill passive จะเป็นการยิงเข็มพิษออกไปรัวๆนะครับเป็นเข็มยาสลบนะฮะ นี่ครับ รัวๆแล้วแต่ว่าไม่หลับนะ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ skill ที่1ครับ นี่ครับจะเป็นด็อกเตอร์นะครับ ปึ๊บ ชึบ แล้วก็สอยครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ skill ที่2ครับ จะเป็นการเตะลูกบอลออกไปครับ โจมตีเป้าหมายนะครับ แบบนี้นะฮะ ชึบแบบนี้นะครับปึ๊บ ดูนะครับดูลูกบอลนะครับปึ๊บนี่ฮะโอ้โห บึ้มเลยครับระเบิดได้ลูกบอลนี่ครับปึ๊บอัดหน้าเป้าหมาย ชึบนี่ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ultimate ครับ นี่ครับ ultimate จะเป็นฮอนะครับฮอบินโจมตีเป้าหมาย แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่า warp ครับ skin นี้นะครับจะมี character ประจำ skin นะฮะทั้งตอนเดินแล้วก็ตอนอยู่นิ่งครับ ดูนะฮะ
どうやらこの事件。
อันนี้เป็นตอนเดินนะครับ จะขี่สเก็ตบอร์ดแบบนี้นะครับ เชฟ แล้วก็ตอนที่ อยู่นิ่งนะครับ ก็ จะโทรคุยกับแฟนนะฮะ ส่วนแฟนตามนะครับ ดูนะ ชึบ นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ skin แรกนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดู skin ต่อไปเลยครับ skin ต่อมานะครับ เป็นของจอมโจรคิดนะครับ อันนี้ก็มีครบนะครับทั้ง Effect Skill แล้วก็ Effect ของท่าวาร์ปนะครับ นี่นะครับจอมโจรคิดนะฮะ นี่เลยครับ skin นี้นะครับน่าจะ สวยที่สุดแล้วนะครับในเซตนี้ แล้วก็น่าจะแพงนะฮะ นี่ครับจอมโจรคิดนะครับ อันนี้เป็นฉากหลังนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของโมเดลครับ skin นี้จะมีนะครับในส่วนของ character ล้อเลียนนะครับ ไม่รู้ว่าจะนำเข้ามาหรือเปล่านะครับ เวลาที่เราสังหารเป้าหมายนะครับ ก็จะเดินรอบตัวเป้าหมายนะครับดูฮะ นี่นะครับ มายากลครับปุ๊บแบบนี้ แล้วก็มีในส่วนของ นี่ครับป้ายประกาศคิวนะครับปุ๊บ นี่ฮะ แล้วก็มีของแต่งอื่นๆนะครับ พวกปุ่ม skin พวกนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือปุ่ม skin นะครับ นี่ครับปุ่ม แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ในเกมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็ passive นะครับ นี่นะฮะ ชิป จะเป็นการปล่อยไพ่นะครับ ไปโจมตีเป้าหมายนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ skill ที่ 1 ครับ นี่ครับจะเป็นการยิงให้รัวๆนะครับ ไปโจมตีเป้าหมายนะครับ ก็จะมีทั้งสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็แดงครับ
ピンポーン。残念ですが。
ชิปนี่ครับ
ピンポーン。
ปึ๊บ เวลาที่โดนเป้าหมายนะครับ ก็จะมีนกนะครับ
残念ですが。
นกพิราบนะครับ เป็นสีขาว ออกมาจากตัวเป้าหมายครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่ 2 ครับ นี่ครับ skill 2
じゃあな。
ชึบชึบแล้วก็เวลาที่ใกล้เป้าหมายนะครับ จะมีนกพิราบแจ้งเตือนออกมานะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ นกพิราบ นี่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ
これで満足か？
นี่ครับ ultimate
よっしゃ、完璧。
ชิป แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าวาร์ปครับ นี่ครับรถตำรวจนะฮะ ชิปแบบนี้นะครับ
俺は完璧主義者なんでね。
อีกครั้งหนึ่งครับวาร์ป แล้วก็ skin นี้นะครับจะมี character ประจำ skin นะครับทั้งตอนเดินนะฮะ แล้วก็ตอนอยู่นิ่งนะครับ อันนี้เป็นตอนเดินนะฮะ นี่นะครับตอนเดิน
なるほど。
แล้วก็ในส่วนของ
じゃあ分かっててこっちの出方を伺ってたのか。
ตอนอยู่นิ่งนะครับ อยู่นะครับตอนอยู่นิ่ง ก็จะมีท่าทางของ skin นะครับ นี่นะครับก็คือท่าทางตอนอยู่นิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดู skin ที่จะร่วมมือกับเกม rov นะครับของไฮเตะนะครับ
今だ。間に合ってくれ。今だ。必殺シュート。小さくなっても頭脳は同じ。迷宮なしの名探偵。必殺シュート。
First blood.
必殺シュート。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 
You have slain an enemy.